สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมทำขึ้นมาส่งไปให้น้องแชมป์นะครับซึ่งอยู่เชียงรายนะครับลูกศิษย์คนหนึ่งที่กลับไปแล้วมีงานค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแชมป์บอกว่าวันนั้นที่มาเรียนเนี่ยยังขาดเรื่อง การทำบานรางแขวนซึ่งเป็นชุดใหญ่นะครับก็ตอบข้อความกันไปตอบข้อความกันมากลัวว่าจะไม่เข้าใจก็เลยทำวิดีโอขึ้นมาให้นะครับแชมป์ลองดูตามนะครับว่าสมมุติว่าแชมป์มีโจทย์นะครับมีโจทย์เป็นหน้าอาคารพาณิชย์1ห้องนะครับเป็นชุดอย่างนี้นะครับให้แชมป์ขึ้นกล่องเรียบด้านข้างนี้นะครับ แชมป์ขึ้นกล่องเรียบด้านข้างแชมป์ขึ้นกล่องเรียบด้านข้างเหมือนกับทำบานเลื่อนล้อล่างปกตินะครับแชมป์แล้วก็ใส่ฉากนะครับใส่ฉากกล่องเรียบใส่ฉากกล่องร่องนะครับ เสร็จแล้วให้แชมป์ใส่กล่องร่องข้างบนนะครับใส่กล่องร่องข้างบนนะครับแชมป์ใส่กล่องแจ็คสันนะครับกล่องแจ็คสันตรงนี้นะครับกล่องแจ็คสันตรงนี้นะครับเสร็จแล้วให้แชมป์แบ่งช่องข้างบนซึ่งจริงๆแชมป์ต้องแบ่งก่อนอยู่แล้วถูกไหมครับ แบ่งช่องเพื่อจะใส่กล่องร่องนะครับตบร่องใส่กล่องร่องใส่ตบร่องนะครับช่องนี้แชมป์จะแบ่งหรือไม่แบ่งก็ได้นะครับสามารถใส่เป็นกระจกเต็มแผ่นก็ได้นะครับเสร็จแล้ว ตรงนี้ยังเป็นกล่องเรียบแชมป์ก็ใส่คิ้วรอยเทใส่คิ้วรอยเทสองข้างนะครับตรงนี้กล่องแจ็คสันนะครับหลังมันเรียบไม่มีช่องนะครับ แชมป์ก็ใส่คิ้วรอยเทคิ้วรอยเทคิ้วรอยเทนะครับทีนี้จะเหลือด้านล่างนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ในกล่องแจ็คสันนี่นะครับให้แชมป์เอากล่องนิ้ว6นะครับกล่องนิ้ว6กับรางแขวนใส่แบบนี้นะครับกล่องนิ้ว6กับรางแขวนใส่เข้าไปใน กล่องแจ็คสันนะครับยาวตลอดเลยนะครับยาวตลอดกล่องนิ้ว6ก็ใส่ยาวตลอดเลยนะครับส่วนรางแขวนนะครับใส่ยาวตลอดและอีกด้านหนึ่งเว้นไว้ประมาณ10เซนนะครับเว้นไว้ประมาณ10เซนนะครับด้านไหนก็ได้นะครับเว้นไว้10เซนเพื่อนะครับเพื่อเวลาที่ล้อนะครับมีปัญหา แชมป์จะได้เอาออกได้นะครับเอาออกมา service ได้โดยที่ไม่เอารางแขวนออกนะครับปกติแล้วเวลาเราใส่รางแขวนเข้าไปในกล่องแจ็คสันนะครับแชมป์เราจะต้องยึดด้วย rivet สลับกับสกรูนะครับยึด rivet สลับกับสกรูระยะห่างประมาณ10เซนติเมตรนะครับเพื่อให้มันสามารถรับน้ำหนักได้เยอะๆนะครับเราไม่ยึด rivet ทั้งหมดนะครับยึด rivet สลับกับสกรูนะครับ ระยะประมาณ10เซน10เซน10เซนไปเรื่อยๆแล้วเว้นช่องไว้ ประมาณ10เซนติเมตรข้างหลังรางนะครับเพื่อเอาล้อออกมา service นะครับพอใส่เข้าไปแล้วนะครับ <coughs> แชมป์ก็ทิ้งดิ่งลงมาที่พื้นนะครับทิ้งดิ่งลงมาที่พื้นนะครับใช้กล่องนิ้ว6ใส่ฉากของนิ้ว6ต่อลงมานะครับแล้วกล่องนิ้ว6อีกตัวหนึ่ง มาด้านนี้นะครับเหมือนกันข้างซ้ายนะครับก็ทิ้งดิ่งลงมานะครับทิ้งดิ่งลงมานะครับแล้วก็ต่อกล่องนิ้ว6มาด้านนี้นะครับในนี้ก็จะเป็นกล่องนิ้ว6นะครับครึ่งหนึ่งนะครับโดยอยู่ตรงข้ามกับรางอยู่ที่ว่าแชมป์จะเอา บานไว้ด้านนอกหรือบานไว้ด้านในถ้าจะบานไว้ด้านนอกก็เอารางออกมาด้านนอกนะครับ พอได้ช่องอย่างนี้นะครับแชมป์ก็ใส่คิ้วรอยเทนะครับคิ้วรอยเทตรงกล่องนิ้ว6กับกล่องเรียบตรงนี้นะครับก็จะได้พื้นที่ใส่กระจกนะครับใส่คิ้วรอยเทใส่คิ้วรอยเทใส่คิ้วรอยเทก็จะได้พื้นที่ใส่กระจก2ช่องนะครับเสร็จแล้วก็เอาล้อรางแขวนนะครับใส่เข้าไปในรางแขวน4ล้อนะครับ4ล้อ แชมป์เคยทำบานสวิงแล้วนะครับก็ให้ ทำเหมือนบานสวิงทุกอย่างนะครับทำเหมือนบานสวิงทุกอย่าง แล้วเราก็ไปบากนะครับไปบากรางตัวขวางบนมันเพื่อยึดแป้น รางแขวนนะครับยึดแป้นบานรางแขวนนะครับระยะห่างประมาณ7 14 7 14นะครับแล้วก็ใส่แป้นรางแขวนไปนะครับช่องนี้นะครับเป็นเสาสวิง นะครับที่ แชมป์จะต้องทำก็คือเจาะกุญแจนะครับเหมือนบานสวิงนะครับใส่มือจับเหมือนบานสวิงก็ได้ทั้งสองข้างนะครับแต่อีกด้านหนึ่งต้องเจาะกลอนนะครับยึดกลอนนะครับเพื่อยึดกับโครงนี้ไว้นะครับตัวนี้ก็ตัดคิ้วประตูใส่เหมือนบานสวิงแล้วก็ใส่กระจกนะครับ เหมือนใส่กระจกในนี้นะครับนอกจากชุดของบานรางแขวนตรงนี้มันยังมีไกด์นะครับแชมป์จะมีไกด์นะครับอยู่ข้างล่างนะครับฝังไว้ข้างล่างนะครับไกด์จะเป็นตัวประมาณอย่างนี้นะครับไกด์เป็นตัวประมาณนี้นะครับไกด์นะครับตวงประมาณ10 บาท15 บาทจะมี2รูเวลาแชมป์ยึดไกด์นะครับให้ยึด เลยตัวเสาหน้ามานะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องบากเสาข้างล่างนะครับยึดเลยเสาหน้ามานะครับเสร็จแล้วเวลาวัดบานนะครับให้แชมป์วัดจากพื้นข้างล่างนะครับที่โล่งๆขึ้นมาหารางแขวนตัวนี้นะครับซึ่งมันจะสูงขึ้นไปจากกล่องแจ็คสันนิดนึงเห็นไหมครับ สูงขึ้นไปนิดนึงนะครับให้แชมป์วัดจากข้างล่างขึ้นมาหารางแขวนนี้แล้วลดไปด้วย2หุ่นนะครับลองตัดประกอบดูนะครับถ้าติดปัญหาอะไรก็ส่งข้อความมาถามพี่วีดูนะครับลองใช้ดูลองทำดูครับ